สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งานของเครื่องเชื่อมนะครับยี่ห้อ Rilon TIG 300A มีระบบ down slope นะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เปิดเครื่องครับ ตัวนี้จะสามารถเชื่อม TIG ก็คืออาร์กอนแล้วก็เชื่อม arc ก็คือเชื่อมธูปได้นะครับ สังเกตดูนะครับ volume ปรับไฟนะครับเวลาปรับจอยังจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นเฉพาะตอนที่เราเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำการใช้งานแต่ละตัวก่อนนะครับสวิตช์แรกนะครับ TIG ก็คือกดขึ้นก็คือเชื่อมอาร์กอนนะครับ กดลงก็คือเชื่อมธูปนะครับ สลับสายนะครับถ้าเชื่อมธูปนะครับเครื่องสองระบบต้องสลับสายนะครับปกติ เชื่อมอาร์กอนนะครับสายดินจะอยู่ที่ขั้วบวกนะครับ แต่ถ้าเชื่อมไฟฟ้าปุ๊บนะครับสายดินก็ต้องมาอยู่ที่ขั้วลบนะครับหัวเชื่อมออกที่ขั้วบวกนะครับ การเชื่อมมันจะหลอมละลายดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ทำให้เครื่องรวนนะครับก็คือใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ ถูกวิธีนะครับใช้งานให้ถูกวิธีนะครับ สวิตช์ตัวต่อมานะครับจะเป็น 2T กับ 4T นะครับ 2T ก็คือกดปล่อยดับตามจังหวะมือนะครับ 4T คือ auto นะครับกดครั้งหนึ่งปล่อยสวิตช์นะครับก็จะเดินเชื่อมไปนะครับ จนกว่าเราจะหยุดงาน เราก็กดย้ำอีกทีหนึ่งกดปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะหยุดนะครับก็คือระบบ auto นะครับเป็น 4T นะครับ volume แรกนะครับ จะเป็นตัวปรับกระแสไฟนะครับ ถ้าเป็น TIG นะครับจอยังจะไม่ขึ้นนะครับให้เห็นที่เราปรับนะครับถ้าอยากให้เห็นนะครับเรากดเป็น arc แล้วก็ปรับนะครับมันจะ จับ ให้เราเลยว่าเราปรับไปที่เท่าไหร่นะครับมันจะโชว์ให้เราเห็นเลยว่าปรับไปที่เท่าไหร่นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ พอเราปรับเสร็จนะครับเราก็กดขึ้นเป็น TIG นะครับก็พร้อมใช้งานนะครับ down slope นะครับ down slope ตัวนี้จะหน่วงกระแสไฟนะครับค่อยๆดับลงนะครับคุมแนวเชื่อมตอนจบ ไม่ให้เป็นตามดนะครับก็คือ การทำงานก็คือหน่วงกระแสไฟตอนจบนะครับช่วยในเรื่องจังหวะตอนจบไม่ให้เป็นตามดนะครับ Arc Force นะครับ Arc Force เพิ่มการหลอมละลายนะครับและระยะนะครับระยะเราเชื่อมยาวต่อเนื่องนี่มันจะไม่สะดุดนะครับ มันจะ smooth มากขึ้นนะครับ Force Flow นะครับก็คือจะเป็นตัวหน่วงแก๊สตอนหยุดเชื่อมนะครับ หยุดเชื่อมยังไงนะครับ0 วิถึง10 วิ0 วิ 0 วิก็คือไม่ได้ปรับนะครับไม่ได้ใช้นะครับสังเกตตัวเครื่องนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะแต่ถ้าเราหน่วงหน่อยนะครับ ก็จะช่วยคุมแนวเชื่อมไม่ให้มันดำไม่ให้มันเป็นตามดนะครับ ประมาณ 3-4 วินะครับ ประมาณนี้ ก็จะโฟออกนะครับ ภายใน 4 วิมันก็ตัดนะครับ ตัวนี้เราปรับไว้นะครับ ส่วน arc force เราปรับไว้กลางนะครับ down slope ก็ ดูงานนะครับ แล้วแต่งานลักษณะงานนะครับ ถ้าพวกเอ็กซเรย์งานท่ออะไรพวกนี้ก็ใช้นะครับ ส่วนตัว volume ตัวแรกปรับไฟนะครับ แล้วแต่ชิ้นงานเลยนะครับสมมุติผมจะปรับไฟนะครับ ผมกดเป็น arc ก่อน เพื่อให้เราเห็นค่าที่เราจะเชื่อมนะครับ แอมป์ที่ออกมา ได้ ชัดขึ้นนะครับ ประมาณ 2 มิลนะถ้าเป็นผม 160 งาน tap นะครับพอกดเป็นติ๊กก็คือใช้งาน โอเคเดี๋ยวเชื่อมนะครับ